106.5 FM ดูไลฟ์พร้อมกันที่ YouTube A Time Online Channel ฟังแล้วชีวิตดี
Greenwave 106.5 FM.
มาแล้วนะกับแขกรับเชิญของเรา
เครื่องปรับอากาศ Star Air เยี่ยมในความเย็นและคุณภาพ อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 30 ปี แอร์มี E ด้วยนะ
แหมถ้าเป็นช่วงเวลาปกตินะจะต้องชวนมานั่งอยู่ในสตูดิโอแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ปกติอะเนอะก็เลยต้องใช้วิธีการ phone in คุยกันสวัสดีครับดิวครับอยู่ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับอยู่ครับ
โอเค Hello how are you ครับ
โอ้ I'm fine thank you เลยครับพี่อัน
<laughs> มันเป็นประโยค pattern ของประเทศไทยนะ I'm fine thank you and you
ครับ เออ
ครับช่วงนี้เป็นไงฮะอยู่บ้านเป็นกิจกรรมหลักไหมจ๊ะ
ช่วงนี้นะครับ ก็อยู่บ้านเป็นกิจกรรมหลักครับผม
<laughs> อ่ะ
ก็ได้แต่ช่วงนี้ก็จะได้แบบออกไปอย่างวันนี้เพิ่งออกไปเดินสายโปรโมทเพลงมาคุยกับนักข่าวซึ่งบางที่เนี่ยเขาเปิดให้เราเข้าไปหาเข้าไปสัมภาษณ์ได้แล้วอะไรแบบนี้ครับเนี่ย
ครับผมจริงๆจริงๆ Green Wave ก็น่าจะพร้อมแหละเพียงแต่ว่าเราจะเปิดห้องรับแขกในช่วงเวลาแบบนี้แล้วถ้าคุยเสร็จน่ะพี่ว่าดิวจะกลับไม่ทันเคอร์ฟิวนะ
ครับผม
เราก็เลยใช้วิธีการ
ได้
phone in เอาแต่ไม่เป็นไรด้วยเทคโนโลยีถึงไกลเราก็ใกล้ได้ นะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ห่างหายไปนานแค่ไหนสำหรับงานเพลงอะครับก่อนที่จะมาเป็นซิงเกิลนี้ฮะ
งั้น ก่อนที่จะมาเป็นซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองเนี่ยก็ไม่นานนะครับเนี่ยแค่ประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วปล่อยมาหนึ่งซิงเกิลชื่อเพลงว่าคาถากั้นน้ำตา อันนั้นอยู่ในโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็น หนุ่มๆของค่าย Music Cream
ครับผม
ทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Saturday กันว่าวันเสาร์เราเศร้ายังไงของผมก็จะเป็น feel แบบว่าเฮ้ยไม่เศร้าแล้วนะ เช้าๆแล้วก็มามองโลกในแง่ดีกันเถอะหรืออะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับผมแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนมาถึงครั้งนี้เนี่ยไอคาถากั้นน้ำตาของเราเนี่ยเนื้อทำนองอะไรต่างๆหรือว่าแต่เขาไปมีส่วนร่วมในการทำเพลงมากน้อยแค่ไหนฮะ
อ่าฮะ ตั้งแต่คาถากั้นน้ำตาเนี่ยผมเขียนเนื้อครับ
อืม
แล้วผมก็เขียนมาก่อนหน้านั้นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องบังเอิญรักเขียนเพลงประกอบละครลูกกรุงให้กันนภัสร้องด้วยเขียน
อืม
เพลงให้กับซีรีส์อีกประมาณ 4-5 เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อัน
ครับผมเราก็
แล้วก็เลย มาจนถึงซิงเกิลนี้ซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันจะ กลับกันนิดนึงคือเพลงนี้เป็นเพลงแรกก่อนเพลงหลายๆเพลงที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้อีก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับพี่อัน
แต่ว่าเราอุบไว้ก่อนด้วยเหตุผลอะไรเอ่ย
เราไม่เชิงอุบครับแต่ว่า มันยังแบบ ไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะออกมาเป็นเพลงแบบนี้ ในสายตาของหลายๆคนที่เป็นทีมงานของเรานะครับณ moment นั้น
อือหือ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย พอผมได้ไป The Masked Singer แล้วก็ มันถึงวันที่จะต้องเปิดหน้ากากแล้วครับพี่อัน
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าพี่ดิวจะร้องเพลงอะไรคะในตอนเปิดหน้ากาก
อือหือ
ผมก็ เพลงอะไรดีนะเอาวะเพลงนี้แหละเป็นเพลงที่ทำให้เราได้เริ่มต้นงานเขียนเพลงหลายๆเพลงขอร้องเพลงนี้กันแล้วกันก็เลยเอาเพลงนี้แหละครับไปร้องบนเวที
ครับ
The Masked Singer ตอนเปิดหน้ากาก
หน้ากากปาโป่งนั่นเองในเวที TheMask งานวัดครั้งนั้นนะฮะ
ใช่
แล้วหลายคนก็ฟังปุ๊บก็อุ้ยมันคือเพลงอะไรยังไงซึ่งจริงเพลงนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่า
ใช่ ไอ้บ้าเอ๋ยครับ
ไอ้บ้าเอ๋ยเล่าให้ฟังสักทีหนึ่งนะฮะเผื่อใครยังไม่ได้ฟังกันแบบชัดๆเต็มๆทำไมถึงแบบว่าดูก้าวร้าวเงี้ย
นั่นน่ะสิตอนแรกจริงๆก้าวร้าวกว่านี้ด้วยนะชื่อเพลงมันจะแบบไม่ใช่ไอ้บ้าเอ๋ยไอ้บ้าเอ๋ยนี่คือ soft ในหัวผมแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นคำที่สบถแรงกว่านี้ใช่ไหม
แรงกว่านี้ครับก็คือมันเป็น moment ของเวลาที่เราทำอะไรที่ ตัวเองไม่ชอบใจตัวเองอ่ะ
อือหือ
หลายๆคนจะมีคำสบถในหัวแตกต่างกันไปบางคนหยาบคายกว่านี้บางคนน่ารักกว่านี้แต่คำว่าไอ้บ้าเอ๋ยเนี่ยสำหรับผมคือมันอาจจะก้าวร้าวแบบกลางๆสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ที่เมื่อกี้พี่พูดก้าวร้าวพี่ล้อเล่นนะจริงๆมันเป็นคำที่แบบ ดูโอเคมากอยู่เป็นคำที่ดูเหมือนกับแบบ ยังเอ็นดูตัวเองอยู่พอสมควรแต่ในความเป็นจริงตอนที่คิดจะ เขียนเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาอะไรอยู่ในใจเรา
ไม่ใช่คำนี้ครับมันไม่ใช่คำนี้เลยครับพี่อั๋น
อืม
มันจะเป็นสระเอียเลยแหละครับพี่อั๋นผมขอโทษที
อ๋อ <laughs> โอเคเข้าใจ นั่นสิพี่ก็คิดว่ามันต้องมาจากอะไรที่แรงพอสมควร
มันมาจากคำนั้นเลยครับคือจริงๆเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ไปชอบคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักเราแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้รักเราเขารักเราไม่ได้ในเงื่อนไขต่างๆนานาแต่เราอะพี่อั๋นมันดันไปชอบความเป็นธรรมชาติความปกติของเขาที่เขาดำเนินชีวิตอย่างนั้นของเขาอยู่แล้ว
อืม
แล้วทีนี้เราจะทำอะไรได้ล่ะนอกจากเข้าไปอยู่ในวงโคจรของเขาเองเข้าไปชอบแบบที่เขาชอบเข้าไปเป็นอย่างที่เขาอยากจะมอง แล้วพอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยเฮ้ย มันทำอะไรอยู่เนี่ยมันก็ได้แต่แบบสะบัดเบาๆในใจว่าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อืม
เราเป็นอะไรอยู่เนี่ย แค่นั้นไม่พอครับพี่อั๋นพอเรารู้สึกรู้ตัวแล้วเนี่ยพอรู้ตัวแล้วเราอยากจะ move on อยากจะก้าวออกไปจากวังวนตรงนี้ถูกไหมครับพี่อั๋น
อืม
พอเราคนรู้ตัวแล้วแต่ในขณะที่เราเตรียมใจมาจากบ้านแล้ววันนี้จะไม่ทำอะไรให้จะไม่ยุ่งจะไม่สุงสิงจะไม่อะไรให้ คิดไว้ตั้งแต่2 เมตรก่อนเจอหน้าเขาพอเจอหน้าเขาเสร็จ
แหม2 เมตรมันน้อยไปมั้งคิดไม่ทันหรอก
<laughs> เอาสักประมาณ10 เมตรก็ได้ครับพี่อั๋น
อืม
เห็นอยู่ลิบๆเลยแหละว่าจะไม่ทำอะไรให้แล้วอะไรเงี้ยแต่ในทันทีที่เขาสบตาปึ้งยิ้มมาให้ทับหูหนึ่งทีเดินมาหาพร้อมหนังสือเล่มหนึ่งตรงนี้คืออะไรอ่ะเราก็แบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละเธอ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อืม
สรุปก็กลับไปอยู่ในวังวนเดิมลูปเดิมๆแล้วมันก็เลยต้องกลับมาด่าตัวเองโธ่ไอ้บ้าเอ้ยก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งปีไม่ยอมเข็ดก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆโทษใครไม่ได้โทษใจที่บ้าไปรักเขาเอง
อืม อืม นี่โอ้โห ซึ่งมันเป็นอาการที่ทุกคนเคยเป็นพี่มั่นใจว่าทุกคนด้วยนะ
โอ้ย
แต่อยู่ที่ว่าเป็นมากเป็นน้อยและคุณสบถในใจว่าอะไรดิว
ครับ
ดิวเขียนจากชีวิตตัวเองหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งครับพี่อั๋น
นั่นแน่
ส่วนหนึ่ง <laughs> มันถึงอินไงส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็อาศัยไปสอบถามคนที่มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ในชีวิตด้วย
<laughs>
นั่งคุยกันเลยแบบว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยสิ่งที่อยากจะพูดคืออะไร
อืม อืม
เขาก็จะพูดคำสระเอียมานะครับ
อืมอืมแต่ไม่ควรจะเพราะเราจะเปิดไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันนะฮะเพลงนี้ทั้งเนื้อและทำนองโดยผู้ชายคนนี้และจริงๆต้องบอกว่าจะว่าไปก็เขียนจากชีวิตจริงในมุมหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะมันออกมาเป็นแนวแบบเศร้าสลดหดหู่มากไหมหรือว่าแบบตั้งใจให้มันเป็นอารมณ์ไหนหรืออยากให้คนที่ฟังแล้วเขาได้อะไรฮะ
ครับ ครับ คือจริงๆเพลงนี้เนี่ยผมก็รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยมั่นใจกับกระแสตอบรับเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะลบภาพเพลงเดิมๆของดิวอรุณพงศ์ออกไปหมดเลย
อืม
มันจะเป็นป๊อปร็อกมันจะมีความ ก้าวร้าวเล็กๆในการถ่ายทอดออกมาเพราะว่าอันนี้เราตีความจากการตีอกชกหัวตัวเองว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้มีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยตัวเองมีเสียงการกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเพราะทนไม่ไหวกับอาการที่ตัวเองเป็นหรืออะไรแบบนี้ครับ
อยู่ในเพลงนี่เหรอมีเสียงหัวเราะมีเสียงกรีดร้องด้วยเหรอ
ถูกต้องครับพี่อันต้องลองฟังครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะรอฟังนะฮะเห็นบอกว่าครั้งนี้ได้ร่วมงานกับพี่พอยต์จากวงเคลียร์นะครับแล้วก็พี่เม่นซึ่ง
ใช่
อยู่กับ
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าเป็นการร่วมงานของดิวกับค่ายเพลงใหม่ไหม
คือทีมเนี้ยเขาก็ set up เป็นค่ายเพลงเล็กๆอยู่แล้วก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งแล้วผมเนี่ยเผอิญได้ไปทำเนี่ยก็ได้เริ่มเพลงไอ้บ้าเอ๊ยเนี่ยด้วยกันครับพี่อัน
ครับ
และในขณะที่เราเริ่มเพลงขึ้น demo อะไรเสร็จปุ๊บมีผู้กำกับซีรีส์โทรมาว่าพี่ดิวรับทำเพลงไหมซึ่งผมอยู่กับพี่เขาพอดีผมก็เลยถามเขาว่ารับทำเพลงไหมทุกคนก็ตอบตกลงแล้วเราก็เลยได้เริ่มทำเพลงซีรีส์
อืม
เพลงแรก
อืม ครับ
ชื่อเพลงว่าไม่ว่าอะไรจากเรื่องบังเอิญรักเป็นซีรีส์วายนะครับแล้วกระแสตอบรับมันดี
อืม ครับ อืม
เพลงนี้ก็แบบโอ้โหปาไป10 ล้านวิวเลยครับพี่
ว้าว
แล้วก็ได้ทำเพลงซีรีส์เรื่องอื่นๆต่อมาได้ทำเพลงละครต่อๆมาเพลงนี้ก็เลย
อืม อืม
ถูกพักไว้ก่อนสำหรับไอ้บ้าเอ๋ย
อืม
ผมก็เลยต้องไปแบบฝึกการเขียนเพลงให้เก่งในซีรีส์เรื่องอื่นๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งเราอ่ะยังรู้สึกแบบเรายังอินกับเพลงนี้อยู่เรายังรู้สึกแบบเราอยากจะปล่อยมันออกมาให้คนได้ฟังอยู่มันเหมือนแบบเรากำอะไรไว้ในมือนานๆแล้วเราอยากแบให้คนเห็นแล้วบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเคอ่ะพูดมาขนาดนี้ทุกคนอยากฟังเต็มที่แล้วสำหรับไอ้บ้าเอ๋ยนะฮะนอกเหนือจากที่เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันที่ Green Wave จากนี้ไปแล้วเนี่ยช่องทางอื่นๆรวมถึงมี MV หรืออะไรยังไงให้ได้ติดตามกันช่องทางไหนบ้างอ่ะฝากกันมาเต็มๆจ้ะ
ได้เลยเข้าไปที่ YouTube เลยครับ search คำว่าไอ้บ้าเอ๋ยนะครับเอ๋ยเนี่ยต้องเป็นไม้ตรีนะครับ
ก็คือหมายเลข7
ใช่ไม้เลข7ครับ
ครับผม
แล้วก็หรือว่า search ว่าดิวอรุณพงศ์ก็ได้ถ้าเกิดเห็นเงาดำๆแล้วมีลูกโป่งอันนั้นแหละคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ
ครับผมซึ
เป็น lyric video ครับ
่งดิวมีช่องตัวเองไหมหรือว่ายังไงของตัวเองใน YouTube
ถ้าเกิด channel ตัวเองใน YouTube เนี่ยก็จะเป็น dew_arrunpong นี่แหละครับก็จะมีเพลง cover เล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามทำอยู่ครับพี่อัน
ครับผม
แล้วก็ติด follow IG กันก็ได้ dew_arrunpong เหมือนกัน
อ่าฮะ
Twitter ก็เหมือนกัน TikTok ก็เหมือนกันแล้วก็แฟนเพจก็จะเป็น
อืมชื่อเดียวกันหมด
Dewthestar5 ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นหาได้ง่ายๆภาษาอังกฤษนะครับ dew_arrunpong เนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคคิดถึงนะครับแล้วหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้เจอกันนะครับ
คิดถึงมากพี่อันรู้ไหมว่า เวลาที่ผมรอสายพี่อันแล้วผมฟัง jingle ทุกที่ที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
อือหือ
ผมแทบร้องไห้เพราะผมคิดถึงมากเลย
อืมพี่ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้ที่เราจะได้คุยกันได้เจอกันหรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆที่เราจะได้แบบมาร้องเพลงด้วยกันนะฮะหวังว่าเร็วๆนี้ทุกอย่างจะกลับมาแต่ในระหว่างที่เรายังไม่เจอหน้ากันคิดถึงกันก็ฟังเพลงนี้จากดิวอรุณพงศ์อ่ะให้ พูดเข้าเพลงตัวเองเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดละ
ได้เลยครับก็เพลงนี้นะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังรักใครแล้วเขาไม่รักตอบแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำบ้าอะไรอยู่กำลังเป็นบ้าอยู่กำลัง สบถกับตัวเองด้วยคำนี้อยู่อยากให้ฟังเพลงนี้จริงๆแล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้บ้าอยู่คนเดียวครับ
ครับผมฟังด้วยกันนะครับนี่คือล่าสุดจากผู้ชายคนนี้ดิวอรุณพงศ์วันนี้ขอบคุณดิวนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
Green Wave 106.5 FM.
ตะเกียกตะกาย ทุ่มเท เท่าไรก็คงไม่มีความหมายเลยสักที่ต่อให้ทำ แทบตาย ก็ยิ่งไกลยิ่งเดินต่อไปยิ่งไปไม่ถึงเธอเสียทีเตือนตัวเองทุก